Tim Cook คาดว่า iPhone SE รุ่นใหม่นี้จะดึงดูดผู้ใช้ Android มากขึ้น เพราะเร็วกว่า Smartphone Android ที่เร็วที่สุด Tim Cook คาดว่า iPhone SE รุ่นใหม่นี้จะดึงดูดผู้ใช้ Android มากขึ้น เพราะเร็วกว่า Smartphone Android ที่เร็วที่สุด ทุกคนคงยังจำกันได้นะครับ ว่าทาง Apple ได้เปิดตัว iPhone SE รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ โดยทาง Tim Cook ได้ตอบคำถามในงานแถลงผลประกอบการไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ โดยกล่าวถึง iPhone SE เวอร์ชันใหม่นี้ ว่าจะช่วยดึงให้คนย้ายจาก Android มาใช้ iOS มากขึ้นครับ เพราะคุ้มค่ามาก ราคาถูก แต่ใช้ชิปตัวเดียวกันกับ iPhone รุ่นท็อป และเร็วกว่า Smartphone Android ที่เร็วที่สุดอีกด้วยครับ โดยทาง Tim Cook อธิบายถึงประโยชน์ของ iPhone SE รุ่นใหม่นี้ คือมันบรรจุ Engine ของ iPhone สิบเอ็ด ไว้ใน Form Factor ที่เล็กลง และราคาไม่แพงครับ และทาง Tim Cook ยังถูกถามอีกว่า iPhone SE รุ่นใหม่นี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จะปรับโครงสร้างราคาของ Line iPhone ของทาง Apple หรือไม่ นั้น ทาง Tim Cook ก็ได้ยืนยันว่า iPhone SE ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคาของ iPhone ทั้งหมดให้ถูกลงนะครับ แต่ทาง Apple เพียงแต่ต้องการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีในราคาที่ดีเท่านั้นครับ